แวมไพร์เป็นสิ่งมีชีวิตในตำนานเก่าแก่ที่สร้างความสนใจและความลังเลอย่างยาวนานความลังเลนี้มาจากคำถามที่เป็นที่สงสัยอย่างหนึ่ง แวมไพร์จะต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ในการดูดเลือดจนหมดตัว คำตอบที่ได้รับความสนใจมากจากชาวเน็ตคือ 6.4 นาที แต่มีความจริงที่น่าสนใจมากกว่านี้อยู่หลายอย่างมาดูกันว่ามันเป็นยังไงบ้าง กลุ่มนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเลสเตอร์ได้ทำการคำนวณเพื่อตอบคำถามนี้พวกเขากำหนดว่าแวมไพร์จะเจาะ2รูที่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง 0.5 มิลลิเมตรเพื่อดูดเลือด และเลือด 15% ของร่างกายจะถูกดูดออกไปภายในเวลา 6.4 นาทีคำนวณนี้มีความเชื่อมโยงกับข้อมูลเกี่ยวกับการทำงานของร่างกายมนุษย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับการไหลของเลือด การคำนวณนี้มีความสำคัญมาก เพราะมันช่วยให้เราเข้าใจว่าแวมไพร์จะต้องทำอย่างไรเพื่อดูดเลือดอย่างรวดเร็วและปลอดภัย ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจสำหรับนักเขียนนิยาย หรือผู้สร้างภาพยนตร์ที่ต้องการสร้างเรื่องราวเกี่ยวกับแวมไพร์ที่เป็นจริงใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากขึ้น แต่นี่เป็นคำถามที่น่าสนใจอีกประการหนึ่ง ถ้าแวมไพร์จริงๆมาดูดเลือดเราจะเกิดอะไรขึ้นกับเรา ความจริงคือร่างกายมนุษย์จะไม่สามารถทำงานได้ตามปกติหากสูญเสียเลือดไปในปริมาณมากจะเกิดอะไรขึ้นกับเราเมื่อเลือดถูกดูดออกไปจนหมดตัว ความเสี่ยงที่เราเผชิญหน้ากันเมื่อเจอกับแวมไพร์จริงๆคืออะไร นี่เป็นคำถามที่น่าสนใจและเป็นเรื่องที่น่าพูดคุยมากคุณคิดยังไงกับคำนวณและความเป็นจริงที่เกี่ยวข้องกับแวมไพร์ คุณเชื่อว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจหรือไม่ มีความคิดเห็นอะไรหรือไม่ มาพูดคุยกันในกลางคนเลย